สวยๆทั้งนั้นเลยอะชุดนี้ก็สวยเนี่ยน่าจะเหมาะกับฉันเนี่ยก็สวยดีนะ
นี่ที่รัก หมวกนี้เข้ากับผมไหมใส่แล้วเป็นไงหล่อไหม
ดูหรูดีอะ เฮ้ยติดตกมาได้ยังไงเนี่ย
ไม่จะตกได้ไงอ่ะคุณยืนอยู่ตรงนั้นอยู่คนเดียวอ่ะ ซุ่มซ่ามตลอดเลย
โอ้ยมัวแต่ยืนบ่นอยู่นั่นแหละช่วยเก็บขึ้นมาก่อนได้ไหมเดี๋ยวเขาก็มาปรับเงินหรอก
เออ
เร็วๆ
ก็ได้ เอา ผมว่าเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าก่อนที่คุณจะพังร้านเขาเละหมด
เออกลับก็กลับบ่นได้น่ารำคาญ
ลืมคืนหมวกให้หุ่น เฮ้ยไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ เฮ้ยกระเป๋าฉันนี่หว่าเฮ้ยไอ้หุ่นไปไหนไอ้หุ่น เฮ้ย เฮ้ยหายไปไหนวะ
คุณหาใครอยู่เหรอคะ
อ๋อ อยู่ในห้องน้ำแน่ๆเลย
เฮ้ยคุณเข้าไม่ได้นะคะ ฉันทำความสะอาดอยู่ คุณไปเข้าชั้นใหม่เถอะ
อะไรถอยไปถอยไปถอยไป เฮ้ยชุดมัดคอต เธอนี่เอง เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ เปิดดิวะเฮ้ย เปิดดิวะเฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วยครับช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยครับ
เป็นไงบ้างเรียบร้อยยัง
ยังค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ดีมาก
ฉันได้แม่พิมพ์กุญแจดอกนี้แล้วนะคะ
งั้นที่เหลือเนี่ยฉันฝากจัดการด้วยนะเขาอยู่ในห้องน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ
ไว้เจอกัน ที่รักที่รักอยู่ไหนคะเนี่ย
ตั๊กตั๊กตั๊กพี่อยู่ทางนี้ตั๊กทางนี้ทางนี้
อยู่ไหนนะคะ
ในห้องน้ำเนี่ยตั๊ก
เอ้าแล้วพี่เข้าไปทำอะไรในนั้นน่ะ
โอ้ยพี่ไม่ได้เข้ามาเล่นพี่โดนขังเปิดประตูให้พี่หน่อยดิตั๊ก
โดนขังอะไรกันล่ะไม่เห็นมีอะไรหน้าห้องน้ำเลยไม่เชื่อพี่ก็ออกมาดูสิ
ฮะ
เอ้า แล้ว พี่เข้าไปทำอะไรในห้องน้ำอ่ะ
ก็อีหนังบ้าที่ไหนไม่รู้มันขโมยกระเป๋าเงินพี่ไปแถมยังขังพี่ไว้ในห้องน้ำอีกไหนมันไปไหนอะ
โอ้ยนางบ้าที่ไหนกันล่ะตั้งแต่หนูเข้ามาเนี่ยหนูยังไม่เจอใครเลยสักคนเจอแค่กระเป๋าตังค์ใบนี้ตกอยู่ที่พื้นอะ
ก็อีแม่บ้านนั่นไง แม่งเอ้ยมันเอาเงินไปหมดเลยเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ย จริงดินี่หนูคิดว่าพี่หลอนนะเนี่ย
โอ้ที่รักพี่คิดถึงหนูจังเลยไหนถอดเสื้อให้ดูดิพี่ไม่ไหวแล้ว เร็วๆที่รัก ไง ไอ้โจรกระจอกคิดว่าฉันโง่มากนักหรือไงฮะ ฉันรู้ตั้งแต่เห็นเศษหมากฝรั่งติดอยู่ที่ดอกกุญแจแล้วเว้ย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษงั้นเหรอ นี่ตักกลัวฉันมีชู้จนจ้างโจรกระจอกเธอมาเลยเหรอวะแต่ปกตินะตักเขาก็เป็นประสาทชอบคิดมากคิดไปเองอยู่แล้ว แต่ครั้งนี้อาการน่าจะหนักว่ะ คงต้องส่งไปหาหมอละ เอากุญแจมานี่ ไม่งั้นฉันจะโทรแจ้งตำรวจ เร็วๆ จะไปไหนก็ไปและอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
นี่เดินยังไงของแกเนี่ยไม่ดูตาม้าตาเรือเลยฮะ
ขอโทษค่ะ
ถ้าแกโดนตัวฉันอีกทีหนึ่งแล้วก็แกได้รู้จักฉันแน่ พี่ดีมค่ะพี่คิดถึงหนูบ้างไหมคะ
คิดถึงสิจ๊ะ แต่ช่วงเนี้ยนะพี่ปวดหัวมากเลยอะ เมียพี่เริ่มสงสัยเรื่องของเรานะล่าสุดถึงขั้นจ้างนักสืบมาตามพี่เลยนะ พี่ว่าหลังจากเนี้ย เราต้องทำอะไรให้มันไวขึ้นหน่อยแล้วล่ะ พี่จะรีบหาทางเอาเงินของมันมาให้ได้ทั้งหมด แล้วก็จะรีบหย่ากับมันนะ
แบบนั้นเนี่ยมันก็ตามแผนที่เราวางเอาไว้เลยไม่ใช่เหรอคะ
เมียพี่โทรมา สงสัยน่าจะโทรมาง้อพี่ ว่าไงคะที่รัก เมียพี่เริ่มสงสัยเรื่องของเรานะล่าสุดถึงขั้นจ้างนักสืบมาตามพี่เลยนะพี่จะรีบหาทางเอาเงินของมันมาให้ได้ทั้งหมด แล้วก็จะรีบหย่ากับมันนะ นี่มันบ้าเลยวะเนี่ย ตั๊กพี่รู้นะว่าช่วงเนี้ยหนูจ้างนักสืบมาตามจับผิดพี่อยู่อะแถมยังเอากุญแจพี่ไปปั๊มใหม่อีก พี่ก็เลยแกล้งหนูกลับเฉยๆไงจ๊ะ
แกล้งกลับไม่เนียนเลยนะ
เจ้าชู้ได้กระจอกมาก
แผนของแกไม่มีวันสำเร็จหรอกไอ้สารเลวเราหย่ากันเถอะ
ตั๊กเดี๋ยวก่อนดิ
เอ๊ะ ฉันว่าอันนี้น่าจะเป็นของคุณผู้หญิงนะคะ ฉันเก็บได้ตรงโซฟาตอนที่ฉันแอบมาค้นห้องคุณผู้ชายค่ะ
นี่เลยนะ
อ๋อ แล้วฉันขอมือถือคืนด้วยนะคะ พอดีว่าฉันลืมเอาไว้ในกระเป๋าคุณผู้หญิงอะค่ะ
กระเป๋าฉันเนี่ยนะ ว้าย แกอีกแล้วเหรอฮะ สรุปแกอยากรู้จักฉันจริงๆใช่ปะฮะจะเอาใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะ ฉันว่ามีคนอื่นที่อยากรู้จักคุณมากกว่าฉันอีก ทีนี้ยังจะหาว่าฉันเป็นโจรกระจอกอยู่ไหมคะ จ้างฉันได้นะคะ ฉันรับจ้างจับผัวมีชู้ทั่วประเทศไทย
เพราะเธอแหละ
พี่อะไร
เพราะเธอแหละไม่เอากระเป๋าวางไว้ดีๆอะฮะ
ทำไมไม่เก็บให้มันดีๆล่ะ แล้วตังค์ของฉัน